ส,ส,สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงวัตถุอาถรรและพระเครื่องสายประวัติศาสตร์คือตะ,ตะปูสังขวานอนเนื้อสัมฤทจิ์กับพระสมเด็จเนื้อตะกวด่ําชาขําชา่ําชา,ชา,ชาหลังตาแผ่นดินในรลังหของที่ใหญ่ชินนบัญชรวันนี้เรามีแขกและเชิญผู้ชมเกียรติมาร่วมทางรายการด้วยคือ อาตรงกับอาโจต,ตรงกับโจนี่มันเก่งขึ้นจริงเลยโจจริงกว่โจ,เป,โจเป็นเท่าแก่แล้วมาตเตือนตรงเป็นแค่เ, <laughs> เป็นร่างธรรมดาครับผม <laughs> <laughs> พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่เปิดมาอะไรก็คือหาไปหมด <laughs> ในประเทศนี้ใครมีพี่ใหญ่ต้องมีใหญ่ท<า><ต>ุมชนต,ต้องมีแล้วต้องเยอะกวะ่าเขาสองเท่าถงสี่เท่าอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนไม่มีเหมือนใหญ่เอาง่ายๆเลยก่อนเรียกอะไร อันนี้ก็จะเป็นตะปูสังขวานอนหรือตะปูที่เขาได้ตอกเข้ากับโบสถ์นะครับด้วยว่าโบสถ์เนี่ยโบสถ์วิหารโบสถ์วิหารกุฏิศาลามันจะต้องมีอายุมากกว่าสองร้อปีมันถึงจะพังทลายแล้วอันนี้ใช้เครื่องเดินไม่ใช่ไปเดินเกบมันเป็นเครื่องเดินต้องเดินอยู่ในดินมันอยู่ในดินคือมันพังทลายลยไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตอนนี้เคยเป็นโบสถ์แต่สามารถตรวจสอบได้ว่าตะปูเหล่านี้ทํา ไว้ตอบโบนม่ด่เก็บได้ดีเนใช้เครื่องเดินนะไม่ใช่เครื่องเดินนะไม่ใช่เราไปหยิบมาไม่ใช่เราไปนะต้องใช้เครื่องเดินดูมือนเครื่องไอวีเลยประมาณนั้นเลยคือเโยออยครัว่อวั้เอ่น้อ่อวนับวัอนอ่วันนี้เ่จ่นันี้น 佛牌的博物馆啊，它的佛牌超多的啊，您想象不到的，对呀，啊，它都有的啊。他说，快要将近两百万尊啊，还有其他的生物啊。那么在我们前面的话呢，啊，就是有两种的啊，第一个就是佛牌啊，穷笛啊，但是呢，这个穷笛它用铅做的，就是。 我们早期一百多年前是装茶的茶罐啊，茶罐签啊，就这样子做成圆形的啊铜笛，然后后面它有这个呃，当时一百八十年前的这个呃国家的这个徽章啊，然后呢这个就是钉子啊，这个钉子的话比较特别，就是因为呢它以前只能在庙里面用的，尤其是。 呃，盖大雄宝殿或是佛殿啊，这个是专门打，呃，这个佛殿的这个呃钉子的。啊，然后呢，这个钉子它用呃金属，我们就做呃九宝铜，啊、嗯、九宝铜啊,宝桶啊做的啊。因为呢，这种钉子就是呃，它用在那个大雄宝殿，大雄宝殿是庙里面一定要有的，嗯、很重要的。 啊，一座庙就是一个大雄宝，没有大雄宝殿，不是庙，那个不是庙，那个不是寺庙的，那个是专门怎么样呢？啊，就是供佛像啊，或者是去念经啊，去打坐的地方，或者修行的地方。真正的这个啊，真正的这个寺庙一定要大雄宝殿啊，什么叫大雄宝殿啊？到时候以后我们啊再来呃解释啊，再拍一个视频给大家了解。 这个的话呢，它是在大雄宝殿里面用啊，早晚和，和尚啊去呃、啊、送早课晚课的佛经，还有一些举行宗教仪式的，就代表是每一天都是念佛经，就代表是呢，这个钉子就是自然而然就变加持,、嗯、加持开花，所以呢，我们泰国人认为这个啊钉子的话，九宝桶的这个啊大雄宝殿的钉子很神圣，有磁场啊有什么呢？ กองเชี่โอเคครับพี่ใหญครับแหล่งที่พบสุโขทัยเยอะที่สุดคือไม่ได้พบว่าเป็นการซื้อบทใช่ไหมเป็นบต่บที่คือบนทันทลายถือว่าอยู่ในดินรมันปัจจุบันกลายเป็นแบบทุ่งนาป่าอ้อยอช้กึ่งเดือู่เมี่ยวเดจอก็คือข 三百年、四百年、五百年呀，树壳态的时代，因为呢，整个大河边滑滑下来、塌下来了之后，这土里面，然后呢，他用那个机器去扫，然后挖到，是是是是。这土里面，แสดงว่าที่ปูภพเนี่ยจันทิศาลไม่ต้องเป็นวัดแน่นอนต้องเป็นวัดครับเพราะว่าตะปูตัวนี้หนึ่งเราดูจากการคือถ้าเป็นของที่มันลดถังขึ้น มันจะไม่มีการเคาะเพราะการเคาะการตีอ่ยน้อจะเห็นเป็นรอยตีเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนี่คือจุดที่เราเห็นว่ากูใต้กปูโบราณยังไงน่ยตานสูเชากตนีกูโราปูโบราณจะต้องต้องทุบคือหลอดทุบติงเอาไปอ่ะแล้วความสำคัญ มันเรื่องของไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องมหาบุตรอันดับแรกเลยคือสิ่งแรกเลยเพราะว่าการทําวิธีในโบสถ์เนี่ยมันสําคัญก็ไอ้นี่ก็คือจะอยู่ในโบสถ์มันเป็นสักนอนชนิดหนึ่งที่หายากแล้วก็มีการนาเอามาทําเป็นมิตรมอกเหมือนเดิมต่างๆที่แยกม่วัตถุอาถรรพ์มิอาถรรพ์ต่างๆของเครืจต่างๆใช้ที่เป็นส่วนผสมครับใช้ส่วนผสมเขาเรียกสัวประนอนครับก็มีความอักษรในตัว 所以这个呃钉子的话呢，我们叫做大雄宝殿的钉子，它有一个王啊，它有一个名称叫做“散克湾”的钉子啊，泰文的啊、哦。然后呢，就是这座这一座庙，有可能就是一百年两百年啊，每天早上啊早晚送佛啊早晚课的佛经念经,、嗯、念经啊，还有一些神圣的仪式啊，所以呢，这个就自然而然就有磁场很强的。 早期的话呢，龙破灯，啊<那>，就拿来做磨刀，磨刀啊，做、啊啊、做磨刀最厉害的这种、嗯、铁钉，嗯嗯，起码的时间该是连贯多年 อันนี้สู้เกิดได้ชีไบเรียนชีไบอันนี้ท่าเรียไม่ว่าพระเนื้อโลหะสุทธิจะเอานี่เป็นเขาจะเอาตัวนี้เป็นสปอพนอลประเภทหน่ที่เป็นหัวเชื้อหรือตัวสมนั่นเองเป็นหลักเลยตัวตัวนี้ในภาคสุดท้ายช่วยในการจิ้งสูบถามว่ามีไหมสปอนนอลมีเกี่ยวกับพวกโลหะสัมฤทธิ์ทองเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนี่สัมฤทธิ์ใช่ป่ะครับสัมฤทธิทสัมฤทธิ์คือชีเปลวถลกชีเปลวถลกในยุคนั้นมนุษย์ยังคิดเหล็กไม่ได้ ครับติดเหล็กติดเหล็กไน่เดยเป็นอย่างนี้ไปครับพี่ยหตัวนี้เนี่ยคนเขาเชื่อว่าพกพี่ใหญ่ได้ยังน้อยเนี่ยเขาก็บอกเรื่องขนใส้จับแรกเลยผีรีบๆอย่างนี้ทั้งกันขนไส้ได้เลยคือยิ่งออกมาแล้วขนาดเป็นโบดอย่างนี้ด้วยแล้วคือทําพี่ทีอะไรก็คือในโบดนั่นคือต้องแรงสุดๆแล้ว ไม่ต้องปลูกเศกก็สัดิ์สิ์แล้วคืออยู่ในโบนแล้วคือของที่ที่คนนิยมไม่ใช่ลูกนิมิตนะครับแต่เป็นสัตวอนรักประเภทนี้คือตะปูนี่เองเพราะตะปูไว้ท้งต่ำก่อนที่ผมจะนําเข้ามาที่นี่ผมจะต้องโคนเข้าเลยไม่มีแครไปเข้ามาในสูตรนะมีมีเคล็ดรับอีกมีเคล็ดลับเหมือนพวกอันนี้นะครับพวกเกี่ยงนากระลาแกะคือห้ามเอาปลายเข้าจาไว้นะครับจาไว้นะครับใครมีของแหลมทุกชนิดเวลาเอาเข้าบ้านเอาโคนเข้าโคนเข้าอย่าปลายเข้า 那个血嘞，啊，所以呢，早期的话呢，泰国人呢、啊，他也这样相信的，不管你带刀啊、钉子、工具啊，一定要怎么样带，入到家里面，入门口的时候，<用>不能用尖的,用头的朝门口往、嗯、进，啊、嗯，往<后>不能这样子。 因为他认为这样刺到人家，啊，这种的话呢是一种技巧的，就是说，如果说我们以后我们就买一把刀，买到了维斯密，根本买干净。我们要拿到家里的话呢，一定要用这个刀柄，是，头头啊，往家里面带进去，不能从从呃尖的啊，有利的，比较利的这样子啊，我们根本没得说，买到手上会刺到人家，家里面弄你，明 ัพี่ใหญ่ถ้ามองเราไปดูชาดิบยินี้เนี่ยคือตะแรงเลยครับคืออ่าจากลูกค้าผมนะเอาไปเก้าดอกเรียญตราใส่กรอบลุยเนี่ยปากฝาผนังเลยจบเลยดีกว่าผ้ายันนิดผ้ายันต้องปลุกเสกอันนี้ไม่ต้องปลุกเสกครับนี่เป็ปลุกเสกอันนี้คือร้อยยังแรงเลยร้อยแลผมอ่อสวดอีกก็ 就贴在墙壁墙壁门口当辟邪不是三个七个要单数的啊三个五个七个九个啊弄一个框啊挂在墙壁保平安嗯啊อันนี้พวกทุกคนเนี่ยแก้อะไรนะคุณใส่ใส่คือฟันใี่หมดฟันปี่ดังเสียง就对了啊挡险挡灾啊就这样子ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยตะปูนี่มีคนขอมา ไปสร้างหรือ,อามาขอบูชาไปสร้าง,งมีครับมีติดตอ่อมาเอาเป็นคนจยู่โขดชนวนก็ก็เป็นร้อยดอกอยู่เขาเรียกเป็นดอกยค,คือคือวัดหรือที่จะสร้างมงคลน,นะครับก็ไม่ได้ติดต่อมาให้ฟรีนะครับเพราะแพงใชครับเ<ม>พราะว่าเราซื้อมาแพงกันเพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าเอ้ยกว่าจะได้มานี่มันต้องเอาเครื่องเดินแล้วขุดนะไม่ใช่ไปเดินลาไม้เคลียร์แล้วเดินนะไม่ใช่นะไปแล้วขุด คือต้องเครื่องเครื่องปั่มันแกงเจอด้วยประมาณเมตรหรือ2เมตรได้สามคืออาจจะไม่ได้สวยสมบูรณ์แต่เราโชคดีที่เราได้แบบสวยยาวสมบูรณ์โอเคครับผมอาจารย์ใหญ่ถ้าเช่าฉากหนังตัวมีเยอะใช่ไหมมีเยอะครับครับผมเกันตันนะเอาสักห้าร้อยไั้ไหมห้าร้อยโลประมาณไม่ถึงอาจจะย์เมื่สักถ้าเป็นโลนะก็น่าจะมาสักสองร้อยไม่เกินไม่เกินสองร้อยโลเดี๋ยวนี้หาไม่ได้นะครับสินต้องเพราะว่าโบดไม้ เดี๋ยวนี้วเดี๋ยวนี้เป็นตะปูไปแล้วเป็นตะปูไปแล้วแล้วจะบองที่เป็นนอต์ทสกีตจำลังสกีตเป็นเรียนเด็กอันนี้โบสถ์ที่เป็นไม้ต้องอายุเป็นหลายร้อยปีแล้วผุพังทลายก็คือก็ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่เห็นโบสถ์แล้วอ่ะคือชาวบ้านเข้ามาทําประโยชน์แล้วอ่ะเมื่อชาวบ้านทำประโยชน์ปุ๊บปรากฏว่ารถไถไปคูดเจอมื่ออะไรบ้างเขาเลยเอาที่ที่มาของการนําเครื่องเข้าไปตรวจวัตถุพวกนี้แล้วก็เอามาื่อสาเรา 三百两百年以上，啊，因为早期的话呢，就是庙呃庙都都是用木材、金柚木对不对盖的，呃，然后呢那个呃那座庙是大雄宝殿，过了几十年、几百年的风风雨雨，就是怎么样就烂掉、都滑下、塌下，这样子，啊，然后呢啊人家就是用那个机器，就是扫金属的那个机器去去找，啊，去挖出来，啊，挖出来啊当。 เสื่อมอ่ะอ่าเอาไปทำอะไรรองเท้าหรือว่าส์น่า来做呃金属薄牌的材料对就这样子嘛吧从事龙矿老板做薄牌就这样子啊各位ปีใหญ่ครับสมเด็จอะไรที่อยากโชว์กันอ่าไอตัวนี้คือเป็นสมเด็จนะครับที่อ่าตามที่ผมได้ข้อมูลก็คือเป็นสมเด็จที่ทําจากตะกั่วห่อชานะครับแล้วก็เป็นที่เปลี่ยนแปลงชื่อมาก็เป็นตะกั่วถ้ำชาตะกั่วนี่คือตะกั่วนมนะครับตะกั่วปัจจุบันเนี้ยมีแร่ไอธาตุเยอะมาก นะครับแต่ด้วยว่าเราไม่สามารถระบุได้เพราะว่าเรากําลังส่งไปตรวจไปตรวจดูว่าแล้วเราติดเครื่องมือที่ทันสมัยด้วยนะครับอันนี้จะนิ่มเงอค่อนข้างเงอะได้ครับเขียนตั้งถือติดเขียนหนังสือติดครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนออกมาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไรอ่าแล้วหลังอ่ะตจะเป็นที่จะจะเป็นกวนชาชากวนชาเก็บมาจากช่วงดีแล้ว后面的有个 呃，国家的徽章、嗯嗯嗯、啊，一百多年前、嗯嗯、啊，然后呢，这个茶罐，以前啊，这个铅用铅的，这个是铅，这种金属就叫做铅，哦、以前做成茶罐，茶茶罐啊，我们中国的那个茶罐，嗯嗯嗯、啊，嗯就是装茶叶啊，罐、嗯、啊，然后呢，它就是用这个罐啊来烧啊，化、嗯、啊，然后。 ช่วยๆได้ถูกฟอาวแต่อันนี้เขายังไร้ไอ,อีกแบบนึ่งเขาเรียกว่าพิมพ์ล้นเหลือนี่คือชื่อเต็มไม่ยอมตัดติดออกนี่คือพิม์ล้นเหลือี่เขาเรียกกันชื่อ<ต>พิม์ล้นเหลือคนเรียกเรียกผิดก็คือเขาบอกว่าหนุ่มเปี๊ยะไม่ใช่นะเขาเรียกพิม์ล้นเหลือ

หลังเรียบแต่ถ้าตามปดผมจะเป็นตะกวนนี้อ่าแล้วผมสันนิษฐานได้จะตามอย่านี้อือคือผมจะรู้เลยอ่าเป็นของใครอ่าอ๋อแต่ถ้าอีกราชการหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งบผมแล้วนี่จะจการที่ทำ จากที่เราอ่านตามความเป็จริงเลยคือราชที่สี่ก่อนอยณากรคทำเหมนกันรที่สี่คือมันเป็นระหว่างโเวเหรินฟ้า的那位，那น位国王，那位国王，那个时代，对，差不多一八四呃一八五零年左右啊一八五年到年左右，就是第位国王 他不简单啊！嗯啊，那肯定是来得及。嗯、呃，那张都加持的。啊、嗯，对对对。对对这个这个铅的话呢，是以前啊铅跟现在的铅不一样。啊，所以他就把这个佛牌送到曼谷的一个专门研究分析啊金属的机器去分析。啊、分析哦。以前的话呢，铅比较浓，要做点 A P T。 ก็ต้องตัดกว่าแต่อันเนี้ยถ้าตัดอะไรหนาย็ตายเคาเรียกคือบอกว่านี่ไงคือผืนหนังเหลือที่เราอยากจะที่บอกว่าเอ่นี้ไว้นะฮะตัวถึงยนหิงโฮเมียนไก้的这个ออองช的这个會張啊所以他就不能切旁切旁ป่ะเอ่ี่น的这个印張就不ว不就變就變成四方形然后后面的的就<入><嗯> 不见了啊แล <rat turkey. S 3> moi, ้วรรงก็แจะเปนสมเด็จที่สมบูรณสมบูรณ์แสมพร์แบบสมรณบมบรณ์บบสมบรณบส่วูใหญ่ส่วนใหญ่สมบนรณ์แบบสมบูรณ์แบบมพูร์ใหญ่เกูรมูสูรณ์แบบสมบแส่วนใหญ่ที่มบแบบมบมามรณ์แบบสมอูรณ์แบบสมรณ์แบบสมแสมบมรณบแบบสีบอรมูรณ์แมบูแบบสแบบแ์ 形状，呃，就是说，呃，那个什么呢，就是佛头，呃，佛头，啊、呃，佛头到这个框的，啊，就是给它弄松，嗯、还有另外一个隆窟的，啊，隆窟的模、哦、模型，啊，就这样子。嗯、因为呢，这个重叠的话，都有外号，就是一个外号，嗯、它的外号，啊啊、基本上都是大模的。 นอกจากตัดต่อทำชาอะไรพวกนื้หรอฮะแบบ,บปักปีกผมก็มีนะครับ<ม>ก็คือทำยูทูปไปเหมือนกันก็เป็นชิงลงพุทธเหมือนกันืน้อโลหะนะเป็นโลหะนะแล้วก็ตระกูลของเป็นจักรบางคีนะครับทำในยุค2 2411กับ2422ครับตักรูทอทองสองลิตรอันนี้ก็จะมีเอกลักษณ์อีกแบบนึงคือไม่เหล็กด,ดุจจริงจังฮะนี่นะครับพระในทางของพี่ใหญ่นะครับครับอ่าไฮเยล 那个呃，第、啊、当时阿张都还在的时候，佛历年二四一一,一,一一年、二四幺幺年，呃，他也有用这个呃茶罐圈做成四方形的这个重叠啊、呃，还有呃做五大古佛的这个呃、嗯啊、佛牌，就这样。嗯，差 <c oughs> 不多。爷爷，哈，牛肉哈，当爷爷，第一、第一，呢，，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  ก็ยังแรกเลยคือผมมองเป็นประเด็นเลยก่อนหนึ่งสมัยก่อนการจะสร้างล่าเนี่ยเขาจะสร้างด้วยดินอแล้วก็ตะกั่วโลหะอื่นๆมาที่หลังมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ว่าคือถ้าเป็นคนมือใหม่เขาจะบอกว่าลองพิมพ์คือตะกั่วเขาจะติดปากกันว่าอ๋อคือลองพิม์ก่อนจะแกะแต่ไป้นี้ยไา่ได้ลองพิมมันตั้งใจพิมก็เลยคือสมัยก่อนเขาจะรีบแบบนั้นไงว่าอ๋อตะกั่วเนี่ยคือลองพิมพ ทุกอย่างต้องลองพิมพ์มาถ้าสวยถึงจะทําต่อได้นะครับแต่สมัยนี้เขาไม่ได้คิดกันแล้วเขาเจตนาทํามาแล้วนะแต่เราอ่ะไปทําอีกแบบหนึ่งคิดไปอีกแบบหนึ่งมันก็เลยอ่าบิดเบือนบิดเบือนในเรื่องว่าหลักความเป็นจริงนะครับก็เหมือนว่าเราฟังอีกข้างหนึ่งแต่เราไม่ดูอีกข้างหนึ่งคือเห็นด้านเดียวนั่นเองครับอ่า so ทีนี้ถ้าเกิดว่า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 ถ้ 就是它开模了之后然后放在到机器要压的时候，先用啊，先把它试试看。啊，压出来的话呢，正不正确，如果不正确去修，就是这个模具啊，那个叫做捞冰，啊，就这样子。那那是这个这个管的话，它就是呃，就是直接做这种原型出来，它不是捞冰的啊，就这样子做这个。是。概你米康木帕米养参边。 ช,ช่วยช่วยแจ้งอีกหนึ่งนะเพื่อที่จะความเข้าใจกันแต่สิ่งที่น่าสนใจคือลายทั้งหลายเนี่ยนะชัดชัดมากมชัดมากลายทั้งหลชัดมากนะเหมือนกับพร้าเนี่ยอื่นที่เป็นหลังตาแผ่นดินเขาเคยแบบมีสมเด็จก็เห็นแล้วแต่ว่าถามว่านิยมไหมอันนี้จะตอบไม่ได้เพราะว่าการเล่นหาขึ้นอยู่กับความพอใจการจ<ช>ัดสาสมไม่มีที่สุดชอบแบบไหนก็สะสมกันแบบนั้นครับผมง以很้人หลา款，คนเห็有的，่าเ้ 认จ说没ว的ชุองิทยาศาตร์ส uh, so eh, sure ุดท um, ี <Lay ers> oh. ่จนวัน <Wh> ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันมันที่สุดไอที่เราไม่รู้อ่เราก็ได้รู้เพราะว่าพย่พวกเนี้ยถามว่าเราส่งไปเราเห็นอะไรไม่เห็นเลยแต่ถ้าเราเข้าเครื่องสแกนมันบอกอะไรตัวนี้เพราะว่ามันจะใช้ตัวนี้คืออยไรต่อวิทยาศาสตร์คืช็คได้เลยใช่ครับผมช่เอ่อ可以看到这个一百多年的这个变化 啊，然后呢，接下来就是有那个所谓的那种呃、啊、X 线射线荧光，那个是针对呃金属分析，啊、呃金属啊、呃、很详细，就这样子啊、呃。所以呢，这种阿江、啊、也说的这种佛牌的，像我们之前啊、呃、没看到的啊、呃，没看过、没想象到的这种这款的这个佛牌的话呢，所以我们一直在说啊、呃，现在新世纪啊、呃、资讯发达，嗯，对不对？ 所以呢，很多就是被隐藏了很久了啊！现在真相就是慢慢啊，啊、呃呃，透露了，就这样子，呃、对不对？就是慢慢怎么样啊，展现给啊、呃、大家啊、呃、了解啊了，以前真的有这个东西。<的>所以呢，阿张啊也、呃、<对>他说，我们交流佛牌啊、呃，就是怎样，两个人就是啊，心甘情愿，就这样子啊、呃，我愿。 你ชิ่ง你ชิ่ง我验就这样子啊对对对啊就是这个意思知不有点有点看不懂因为มันมีการปลอมถามว่ามีการปลอมไหมถ้าปลอมเนี่ยเขาต้องไปดูเรื่องของโลหะอยาเขาต้องเอาต้องไปตรวจโลหะก่อนคือว่ามันมีอะไรอ่แล้วโลหะบางอย่างมันทีไทยไม่มีอย่างถามว่ามีอะไรตะกั่วดีบุกสีหรือเหล็กคือมันอยู่ในเนี้ยกระถามว่าถ้าเราผสมแล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งคนสมัยก่อนเขาคิดอีแบบแต่คนรุ่นใหม่คนที่จะทำปอมมันก็ต้องคิดอีแบบหนึ่งตอนนี้นะครับพี่ใหญ่ส่งทั้งตัวนี้ทั้งนี่เลยนะครับไปวิเคราะห์ครับว่ามีส่วนผสมโลหะอะไรบ้างครับตอนนี้เข้าครึ่งดีเลยครับผมไม่ใช่ครึ่งเท่านี้นะไม่ใช่นะผมสันนิษฐานว่านะถ้ามีเกินสิบชนิดเก่าแต่จริงถ้าปัจจุบันนี้นะทำไม่ถึงต้นต้นทุนต้นตุนอยู่ที่ต้น 上面挂面，那个伞，啊，所以啊，张雅他就把这个啊，就是我们叫大雄宝殿的钉子啊，铁钉啊，这个散抗弯弯铁钉，还有这个啊茶罐签的这个签茶罐的这个啊重叠牌，送到曼谷的一个专门研究啊分析金属的一个研究所去研究里面有什么成分，因为以前一百多年啊。 เออ金属的成分กับ现在的金属的成分完全不一样เอ่อนี查得出来是是是是โอ้ยมีอะไรจให้เขาคิดเกี่ยวกับพระสมเด็จที่มีกว่าสองล้านเกือบสองล้านองค์คือที่สำคัญคือมีเนื้อเยอะที่สุดคือเอ่อเราให้เขาคิดว่าอยู่ส่างคนเนี่ยอ่ออาจจะรับข่าวสารมาไปมุมหนึ่งคิดว่าเราทําสตอรี่หรือจัดฉากครับปัจจุบันเนี่ย โลกโซเชียลมันแพร่หลาย,ยแล้วสิ่งที่เราเผยแพร่ไปในช่องทางเฟซก็ดี youtube ก็ดีครับไม่ได้บอกให้เชื่อหรือให้เช่าแต่เราจะชวนกันมาดูดีกว่าว่าสิ่งที่เราพูดคาพูดกับการกระทำมันไม่เหมือนกันค,คุณไปดูการกระทำของผมดูว่าผมทําอะไรอยู่จะได้ไขข้อสงสัยว่า hey, ไอ้ร้านซีแสนเจนทวรที่คุยเนี่ยมันมีได้แค่ไหนมันเยอะอีกไหมอลองมาดูดิล้วพิสูจน์ได้ไหมพาเราท้าพิสูจน์ ไม่ได้ว่าทุกประเทศท่กโลกเลยนะครับเพราะว่าเราใช้หลักวิทยาศาสตร์เอาวิทยาศาสตร์เป็นที่ตั้งดีกว่าครับอย่าเอาคําพูดเป็นที่ตั้งคําพูดก็คือลมปากพูดออกไปจริงเท็จไม่มีใครรู้หรอกครับไ่ <ใน S 1> สูดในมุมของผมดีกว่าในหมวดในหมวดเนื้อโลหะครับเดี๋ยวเราเราได้ส่งไปพิสูจน์แล้วนะครับกับบริษัทที่ตรวจสอบบริษัทผลิตน้ำมันนะครับว่าเขาใช้โลหะเครื่องวิเคราะห์โลหะอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้คําตอบเพื่อความกระจ่างนะครับว่าโลหะที่มาทำ้านี่คือโลหะอะไร 成立起来，大概在哪啊，阿也他的意思就是说，很多人就是批评他啊，我们在做演戏，在欺骗人，在欺骗人家。但是呢，现在科技啊非常非常发达又发展，对不对？虽然这个东西他收藏的这个佛牌，基本上都可以用。 高科技来证明的，对啊，可以研究的，可以证明的，就是这样子啊。我们不要靠，我们不要靠嘴巴，光靠嘴巴去讲，啊，或者是用眼学啊去判断。但是现在新世纪可以用高科技去研究，啊，可以证明，就是这样子啊。所以呢，这个东西百闻不如一见啊，百闻不如一见啊。所以他开了这个博物馆。 啊，如果说有机会的话呢可以้邀请大家怎么样มามา参观มา参观มา参观亲眼看到อ่าถ้就这样子พี่ใหญ่ทำไมผมต้องไม่ต้องเชื่อพี่ใหญทำไมพูดพี่ใหญ่พูดห้ามเชื่อทำไมพูดออกมาทุกคลิปทุกคลิปแต่ละช่องผมก็ต่างผมจะพูดเสมอว่าอย่าพึ่งเชื่ออย่าพึ่งเช่าทุกครั้งเป็นคนพ่อะไรเราอยากให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาก่อนเอาให้เป็นให้เก่ง ให้ผมยกนิ้วโป้ให้ได้ดีดแต่บางคนเขาไปเชื่อแบบว่าเขาเชื่อมุมนี้เขาไม่เชื่อมุมนี้เราก็บอกว่าอานั้นคุณดูตรงนี้แล้วคุณเช่าตรงนี้ให้เต็มเต็มเลยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็อมมาหาผมคือทุกคนแบบผมจะบอกเลยว่าเจ็บกันมาทั้งนั้นนะครับพอมาถึงผมก็ระโบมดไปเยอะแล้วนะผมก็ต้องมารักษาะใจเขาอีกว่าเอ้ยคุณต้องเป็นอย่างนี้นีนะบอกเขาสอนเขาให้เขาเป็นให้มีความรู้ให้เขาจําแบบนี้ไปดีกว่าบอกว่าบางอย่างเนี่ยเราโดนบิดเบือนมา ทำในอดีตจนปัจจุบันแต่ณตอนนี้มันรู้สึกเหมืนจะกว้าขึ้นแล้วเราต้องใช้โลกโซเชียลที่อยู่ในมือเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ใช่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่คือสิ่งที่ผมคิดเสมอแล้วก็คือต้องให้โปร่งใสตรวจสอบได้ครับดังนั้น法去欺น人家 啊，所以的那句骗人一时骗不了一次，对，就这样子，对不对？啊，然后呢，就是说，呃，这个东西的话呢，就是怎么样？根据我们的呃新世纪，就是啊、呃，可以也就不出现以前，就是听人家说的、嗯、啊，怎么样怎么样？这个有的这个正确，这个不正确，嗯、啊，那个是人会怎么样？会歪曲的、嗯、啊，尤其是这个佛牌的这个东西的话呢，一定。 已已经被歪曲了很多年了。所以呢，现在的话呢，就是资讯发达，科技发达，大家都怎么样呢？都明了了。对的，新的是古董，研究啊，啊，慢慢了解，慢慢去明了这个东西，啊，就这样子，差不多。คิปของผมกับพี่ใหญ่ที่เปิดเผยไปนะครับพร้อมกับคลิปอาตงอาโจครับไม่ต้องเชื่อนะครับดูไว้เป็นความรู้นะครับดูไว้เป็นความรู้ถ้าไม่ทําให้ดูจะไม่รู้ครับผม 然后呃，把然后呢？然后呢？然后呢？我们专门怎么样呢？然后呢？给后呢？两个呢？然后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 呢？然我呢？然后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 呢？然研究佛牌的差不多然后呢？年的时间。啊，然后呢？我的这个中文不是说讲的最好的，但是啊，多多少少还是。 可以跟你沟通的啊，所以有什么地方说的不清楚、说的不标准，就怎么样多多原谅啊，多多包涵一下啊，多多指教一下，就这样子。我有这个怎么样呢？心就是说想要把这个泰国佛牌的这个真相啊传传给大家了解啊，你不一定要相信我们啊，但是呢，现在的话有科技啊，尤其是您啊，尤其是。 呃，中国、呃，台湾、新加坡，呃，您这几个国家的话呢，科技肯定比我们泰国怎么样发展多了。您、嗯、可以用科技怎么样呢去研究，研究呃，去,去呃怎么样鉴定去查，就这样子。好，欢迎大家来这里。看<好>，给各看。你谢谢，各看。